สวัสดีครับวันนี้เจอกับโค้ชรัตน์อีกนะครับวันนี้โค้ชรัตน์นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการซื้อสินค้าจาก ลาซาด้า นะครับใน Shop Genix นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับเราเปิดมาหน้านี้นะครับหน้าแรกนะครับนี่แล้วก็เราเข้าไปที่ ร้านค้าตัวนี้นะครับคำว่าร้านค้านะครับตัวนี้ครับ รูปบ้านเนี่ยครับร้านค้านะครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะครับอันนี้จะมีแบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ จ่ายพวกเช็คประกันได้ครับแล้วก็นี่นะครับเราจะเข้าไปซื้อสินค้าใน ลาซาด้า นะครับตรงนี้นะครับ ใน ลาซาด้า นะครับกดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ เราจะมีคะแนนนะครับสามารถดูคะแนนตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ด้านมุมนะครับขวามือนะครับผม ด้านมุมขวามือตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ เขาจะพาเราไปหน้าแอป ลาซาด้า นะครับแต่เราต้องโหลดแอป ลาซาด้า ไว้นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับเขาจะพาเรามาหน้า ลาซาด้า นะครับผมแล้วเราก็เข้าไปดูนะครับว่าเราจะสั่งซื้ออะไรนะครับสินค้าที่เราชอบนะครับสั่งซื้อสินค้าอะไรนะครับอันนี้ผมใส่ตะกร้าไว้แล้วนะครับกดเข้าไปดูเลยครับอันนี้นะครับ ผมก็จะซื้อสินค้าเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็กดไปที่การชำระเงินนะครับผมกดไปที่การชำระเงินนะครับกดเข้าไปเลย อันนี้นะครับ เขาก็จะให้เรานะครับเปลี่ยนที่อยู่นะครับนี่เราสามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้นะครับว่าจะส่งที่อยู่ไหนนะครับผมอันนี้ผมจะส่งที่อยู่ของลูกค้านะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้วิธีการสั่งซื้อเสร็จปุ๊บมาเขาจะมีให้เราเก็บเงินปลายทางแล้วจ่ายบัตรเครดิตนะครับเราสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอันนี้เขาก็จะมีบอกว่ามีคูปองลดอะไรบ้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้คูปอง การสั่งซื้อเราก็กดไปที่การสั่งซื้อนะครับด้าน ตรงนี้นะครับขวามือสุดนะครับสั่งซื้อกดเข้าไปเลยครับ โอเค อันนี้นะครับก็คือเสร็จสิ้นนะครับวิธีการนะครับวิธีการสั่งซื้อนะครับดูตรงนี้ครับกดเข้าไปดูได้นะครับคำสั่งซื้อเราว่าตรงหรือเปล่าเราสามารถยกเลิกทันนะครับผมกดเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับอันนี้ที่อยู่ตรงไหมเราสามารถเช็คได้นะครับที่อยู่ตรงไหม แล้วก็อันนี้นะครับสินค้าที่เราสั่งไปนะครับ สินค้าที่เราสั่งไปดูนะครับว่าตรงกับเราที่เราสั่งไหมครับถ้าไม่ตรงเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับยังกดยกเลิกทันนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็คือเสร็จนะครับวิธีการนะครับสั่งซื้อสินค้าจาก ลาซาด้า นะครับในแอป Shop Genix นะครับผมแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือคือเงินคืนนะครับผมโอเคนะครับก็ขอฝากกดกระดิ่งกดติดตามให้กับโค้ชรัตน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ